สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Fakie Halfcab Flip วันนี้ก็จะให้น้องโกโก้จากราชบุรีมาเป็นคนแนะนำ trick นี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเทคนิคมันจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องโกโก้นะครับ อากาศตอนนี้ก็เกือบร้อยองศา ดูเหงื่อดิ ก็วันนี้เราจะมาสอนเทคนิค Fakie Halfcab Flip อันดับแรกที่จะถามเลยท่าเนี้ย basic ที่เราต้องมีอ่ะเราต้องเล่นท่าอะไรได้ก่อน
เอ่อ fakie flip กับ fakie half cab flip
Fakie Flip Fakie
Half cab
Half Cab แล้วเอามารวมกัน
ใช่ครับ มันก็จะกลายเป็น half cab flip
พอเราเป็นสองท่านี้แล้วอ่ะเริ่มแรกอ่ะวิธีเล่นมันต้องทำยังไงน้องโก้ฝึกแบบไหนก่อน
เอ่อ ฝึก เตะ kickflip ไปข้างหน้า พร้อมกับป๊อป
อ๋อคือเราต้องพยายามเอาสองท่าที่เราเล่นได้มารวมกันให้ได้ก็คือ
ใช่ครับ
Fakie Flip กับ Fakie Half Cab
ใช่ครับ
แล้วตอนแป๊กอ่ะน้องโก้จะใช้สูตรนี้ไหมแบบเหมือนกับเราถ่าย fakie ไปตอนแป๊กเราจะไม่แป๊กตรงอย่างนี้แต่เราจะเฉียงนิดนึงถูกไหมแบบนี้เลยไหม
ใช่ครับ แบบ เฉียงนิดนึงแล้ว
แล้วเรื่องช่วงตัวเราอ่ะตัวเราก็ต้องไปก่อน
ใช่ครับเหวี่ยงเหวี่ยงไหลไปก่อน
หรือเปล่า ไหนน้องโก้ลองทำท่าเหมือนตอนที่จะเล่นแต่ยังไม่ต้องเตะนะทำทรงอืมคือเอาไหล่ไปก่อนครึ่งหนึ่งแล้วก็ค่อยแป๊ก
ใช่ครับ
flip ตามไป
ใช่ครับ
โอเคพอรู้พวกนี้แล้วการวางเท้าต่อไปน้องโก้วางประมาณไหน
ผมวางจะวางประมาณนี้ครับ
เท้าหน้าก็อยู่เหมือนจุด kickflip ธรรมดาเลยเท้าหลัง
ใช่ใช่ครับข้างหลังก็ประมาณนี้
ก็จริงๆแล้วยืนเหมือน fakie half cab เลย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนี้โอเคก็เดี๋ยวจะให้น้องก็ลองทำวิธีก่อนที่จะเล่นให้ดูแบบช้าๆว่าต้องวางเท้าแล้วก็ตัวก่อนที่เราจะเตะมันทำยังไงบ้างน้องโก้ลองไหลช้าๆแล้วก็ขึ้นไปยืนทำทรงว่าก่อนจะเตะต้องทำยังไง
วาง ก่อนจะเตะก็ อุ้ย บิดไหล่ไปก่อน เวียงไหล่ไปก่อน
อืมเอาไหล่ไปก่อนแล้วค่อยแป๊กตามไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เหมือนที่บอก ก็จริงๆแล้วคนที่จะฝึกท่านี้ก็ต้องฝึก half cab ให้ชัวร์เลยพี่ว่าแล้วก็ fakie fakie flip
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วค่อยเอามารวมกันเพราะว่ามันเหมือนกันเลย
ใช่ครับมันคล้ายๆกัน
จะให้บอกเทคนิคมันก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่ครับ
ถ้าคนมี basic ดีอยู่แล้วก็ประมาณนี้เลย
ครับ
ได้น้องโก้ thank you มาก
ครับ
ครับผมสำหรับเทคนิคเบื้องต้นที่น้องโก้ได้อธิบายไว้นะมันก็อาจจะยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็โดยรวมแล้วก็จะใช้เทคนิคประมาณนั้นนะครับในแบบของผมนะครับตอนที่เราไถไปแล้วเราจะแป๊กผมจะไม่แป๊กไปตรงๆนะครับผมจะถีบขาที่แป๊กไปแป๊กเฉียง สี่สิบห้า องศานิดๆก็ที่สำคัญตัวเราห้ามก้มไปข้างหน้านะครับให้เราเอนน้ำหนักมาข้างหลังมากกว่าเพราะถ้าเราก้มและจังหวะที่เราแป๊กตัวเราก็จะเลยออกไปนะครับผม ครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอยติดตามคลิปคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับผมจะคอยอัปเดตอยู่ตลอดนะครับก็อาจจะมีวันพักบ้างก็เจอกันเรื่อยๆครับแต่ก็ยังมีช่องทางอื่นๆที่ผมลงคลิปไว้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมเป็นคลิปสั้นพวกนั้นก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ